เอาว่าต่อไป
อ่าครับ
ก็คือก็คือประสบความสำเร็จได้เจ็ดถ้วย
เออหนึ่งปีเจ็ดถ้วย
อ่า หนึ่งปีเจ็ดถ้วย
จะไปแค่ไหน
จะไปก็คือปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นเขาเรียกว่านักแข่งคนหนึ่งที่อยู่ใน class B ให้ได้ขึ้นโพเดียม
ครับ
หรือว่าขึ้น stand เนี่ยหรือว่าขึ้นรับรางวัลเนี่ย
เขาเลื่อนกันยังไงเขาเลื่อนยังไงเหมือนแบบมีครูประจำชั้นมาบอกเฮ้ยเธอเลื่อนชั้นได้แล้ว
อ่ะคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเหมือนก็คือนักเรียนทุกคนผมบอกเลยว่าต้องมีคนที่เป็นอาจารย์หรือคนฝึกสอน
จริงเหรอ อ๋อ
ครับ
คือไม่มีใครเกิดมาขับไปแน่นอนชัวร์
อืม
อืม
นอกจากนอกจากแบบเทพเจ้าจริงนอกจากญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นคือต้นตำรับเขาเลย
เออ
อืม
อ่าเหมือนกับพวกแบบเรากินอะไรต้นตำรับคือแม่งอร่อยอยู่แล้ว
อื
จริงไหมมันเกี่ยวอะไรกับรถ
ม
drift เลย
กูว่าเออกันหมดเออเหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะแต่ละคนต่างไม่เคยได้
เออ เออ
drift กันมาก่อนไงว่าเออเออใช่เออ
เออ
อ่ะ class B อ่าก็คือปีนี้เอา class B ก่อนก็คือรับรับเป้า class B แต่ว่ารายการที่จะลงก็คือตอนนี้ก็คือจะมี Race Triad
ครับ
Drift
คือ
ก็คือเป็นของยางไทแอดเป็นคนจัดขึ้นมาอยู่ที่เทพนคร
อืม อืม
ชื่อว่า Race Triad Drift สองพันสิบสาม
ค่ะ
อ่าฮะแล้วคือรายการใหญ่กว่านั้นคือเป็นสามารถลงกับ class A กับ class B ได้ เป็นรายการ M s o m Competition
อื
อ่า
กะว่าจะได้แน่นอน
มที่
ใช่
รายการเรามีอยู่ในช่อง Speed เอง
อ่าฮะ
อ่า
อ่า ก็คือรายการนี้คือลงเป็นครั้งแรกด้วย แต่ว่าเมื่อเมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปชิมลางมาแล้วนิดนึง
ครับ
แล้วปรากฏว่า
ก็คือที่
เป็นไง
ตรงนั้น
เทพนคร
อร่อยไหม
ก็อร่อยมากเลยครับกำแพง
เป็นรสยังไงครับ
ก็เข้ากำแพงเต็มๆเลยครับ ครั้งแรกที่เราลงเนาะแล้วแล้วคือปีที่แล้วก็ได้ไปบางแสนปีนี้ก็จะไปบางแสนให้ได้
เออ
ไป drift โชว์บางแสนนี่คือความใฝ่ฝันเลย
อืม กะว่าจะต้องขึ้นคลาสบีแน่นอน
ใช่คือคาบีให้ได้แน่นอน
พูดกันมาถึงขนาดนี้แล้ว อยากรู้ว่าตั้งแต่ เข้ามาดริฟรถ
ครับ
ได้อะไรกับมันบ้าง
ได้เขาเรียกว่าได้สติในการขับรถ แล้วก็ได้วิธีการขับรถ
อืมสติ อืม
ที่พิเศษ อ่าที่ไม่
พิเศษบัตรหน้าชาวบ้านเขา
ที่พิเศษ อ่าใช่ หรือว่า drift กันในกลางถนนเลย
ใช่ด้วย
อ่าอะไรประมาณนี้
เคยจริงเหรอเคยดริฟกลางถนน
เออเออก็นิดหน่อยอ่านิดหน่อยก็คือ
ตำรวจจับนะครับอย่าไป
ตำรวจจับอย่าไปดีนะไม่ดีอย่าไปลอกเลียนแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เออไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อันนี้เขาเป็นนักแข่ง
ใช่ แล้ว
นะ
แล้วที่แล้วที่อยากจะได้ได้หรือยังผู้หญิง
ก็ เอ้ยยังยังครับยัง
ยังไม่มีใครกรี๊ดเลยเหรอ
เออยังไม่ยังไม่มีใครกรี๊ดเลย
อ่ะคุ๊กกี้ช่วยกรี๊ดหน่อยเร็ว
เออ อาจจะร้อนอาจจะเหยียบเหยียบแล้ว
เออ
แล้วก็สุดท้ายก็คือได้มิตรภาพดีๆ
ครับ
อืม
ก็คือคือผมก็รู้สึกว่านักแข่งทุกคนที่เป็นทุกคนดีกว่าทุกคนที่ทุกประเภทผมว่าทุกคนมีเขาเรียกว่าแรงจูงใจเดียวกัน แล้วก็มีความนิสัยเดียวเดียวกันคล้ายๆกัน
อืมชอบอะไรมันเหมือนกัน
ครับ
ใช่ชอบอะไรเหมือน
วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องนะรัก
นะ
อ่า
รถก็รักรถเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ารักรถก็รักรถเหมือนกัน
นะแต่ว่าตอนเนี้ย
ถ้าให้เลือกระหว่างผู้หญิงกับรถ
เลือกรถครับ
ทำไมทำไม
ทันทีเลย
ก็รถ
ไม่คิดเลย
รถมันเขาเรียกว่ามันพูดอะไรไม่ได้เราจะทำยังไงก็ได้
แต่แต่แต่เสียงมันดังเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าเสียงเสียงมันดังอยู่เหมือนกันอันนั้นท่อและท่อท่อมันดัง
นะ
อ๋อแต่แต่เสียงอย่างนี้ชอบชอบฟัง
ท่อมันดัง ชอบชอบฟังให้อยู่ทั้งวันยังอยู่ได้เลย
เออ
เออ นะ คุยกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ชินนั่งให้ให้น้องเขาดิฟไปด้วยเลย
ได้ อ่า ได้เลย
เดี๋ยวผมจะดิฟให้ดู
อ่า
เออ ดิฟหรือดิบ ไปที่รถเลย
เดี๋ยว ได้เลยครับ
ดิฟหรือดึบดึบดึบ
เชิญเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
มา
ครับผม
อ่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ รถคันนี้เป็นรุ่นอะไร
รุ่นเซเวโร เอ สามหนึ่งครับผม
ค่ะ
อืม
ครับผม ก็หลักๆก็คือภายนอกก็คือจากร้านเอ็กเกนนะครับดู
ครับ
ภายนอกก็คือเราเป็นคนคิดค้นด้วยแล้วก็ไปเอาลอกเลียนแบบจากญี่ปุ่นมาหน่อยนึง
ค่ะ อืม
อ่า
ครับผมแล้วก็คือหลักๆก็คือ part เนี่ยจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเขาเรียกว่าญี่ปุ่นก็คือโนมุระเคน
ครับผม
คือ
อ่าคือเป็น
แปลว่า
นักแข่งรถที่อยู่ญี่ปุ่นเขาแต่งสไตล์นี้ประมาณสไตล์นี้
เป็นนักแข่งรถ อ๋อ
มาดูแบบโหดๆดี
ก็เลยเอามาแต่งรถเราเองซะเลย
ใช่ก็เลยเอามาแต่งรถเองอาจจะเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งก็ได้
ครับผม
ครับผม
เริ่มต้นมาเลยแต่งอะไรไปบ้างคะ
เริ่มต้นแต่งเลยก็คือทำเครื่องก่อนเลย
ครับ
เครื่องก่อนเลย
ก็คือเครื่องนี้ก็คือเราต้องสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปยังไงไปดูเครื่องกันดีกว่า
อ่า ไปดูนะครับ
ค่ะ
ได้เลย ประเด็นว่านี่เป็นฝากระโปรงไฟเบอร์นะครับ
ค่ะ
มันต่างจากฝากระโปรงธรรมดายังไง
เบา ก็ฝากระโปรงธรรมดาเป็นเหล็ก
เออ
อันนี้เป็นไฟเบอร์
มันก็เป็นการลดน้ำหนัก
เพื่อ
อ่าแต่มันเสียอยู่อย่างเดียวมันไม่มีที่ค้ำเลย
อ๋อ เพื่อให้เบา
เอองั้น
เดี๋ยวเราจะมีเราจะมีไม้ไม้พิเศษครับ
งั้นก็ถือไว้
งั้นมัน
นี่เดี๋ยวเรามีไม้พิเศษ
เอามีที่ค้ำมีที่ค้ำ
มีไม้พิเศษด้วย
อ่า ท่อ ประปาครับอันนี้
เออเออ
แพงมากๆเลย
อ๋อ เออ
ในการจะตัดได้แค่นี้ต้องซื้อเป็นเมตร แต่เราจะเอาแค่นี้
เอาแล้วมาทำอะไรกันบ้าง
ก็เครื่องครับ หนึ่ง เจ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แรงม้า
ครับผม
ก็มีเทอร์โบเดี่ยว
อ่า
ตัวหนึ่งที่ปกติก็คือก็คนส่วนใหญ่ก็คือทำกันแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็มีค้ำโช้ค
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มี wastegate แล้วก็มี regulate จากเฟก นะฮะก็คือเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วก็เป็นท่อยางจากเฟกท่อท่อ
อืม
อืม
น้ำจากเฟกนะครับก็มีหม้อน้ำมิเนียมก็ดีหลักๆก็คือแค่นี้ถามว่าจริงๆแล้ว
ครับผม
step นี้ก็คือ ถามว่าเป็นยังไงก็ ผมว่าบอกเลยว่าอ่อนที่สุดแล้วในการ drift มา
เอ้ยยังอ่อนเนาะ
แต่ว่ามันพอเพียง
ก็ยังพอเพียงอยู่สำหรับในการแข่ง class C ในการแข่งแบบสนามเล็กๆ
กับการที่จะขึ้นไปคลาส บี คิดว่าจะเพิ่มเติมอะไร
ก็เพิ่มเติมความความแรงครับประมาณหกร้อยแรงม้า
ครับผม อืม
อืม
อ่าฮะซึ่งหกร้อยแรงม้าก็เพิ่มไม่ยากครับก็มีแค่หัวฉีด
อ่ะ
อ่าเปลี่ยนหัวฉีดให้มันเพิ่มสามารถจ่ายน้ำมันได้เยอะหน่อยหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบให้มันใหญ่หนึ่งหรือว่าตามชาวบ้านเขาเรียกว่าเปลี่ยนหอยให้ใหญ่
อ่ะ
อื
อ่าประมาณนี้ครับ
ม
หอยใหญ่
ก็ทำอ่าเอาประมาณนี้แล้วก็ ก็จูนใหม่ก็เรียบร้อยก็เบอร์หกร้อยยังมานะครับ
อืม
ก็หลักๆก็คือเท่านี้
น่ะอันนี้ก็เป็นเครื่อง
ต่อไปเป็นช่วงล่าง
ค่ะ
ครับผม
ช่วงล่างของรถคันนี้เนี่ยก็คือ
สำคัญมากๆเลยหรือเปล่ากับการแข่งดริฟ
สามารถปรับ อ่าใช่ ได้สามารถปรับได้สามารถปรับมุมได้
ครับผม
ไอ ตัวนี้เนี่ยก็คือจากยี่ห้อคายออฟฟิศ
อ่า
ที่ญี่ปุ่น ก็คือเป็นคนคิดค้นมา
ครับ
ก็เลยมีนัก drift คนหนึ่งเป็นญี่ปุ่นใส่ คนไทยก็เลยตามกันไปใส่แห่กันไปใส่ประเด็นว่าโช้คนี้มันดูเหมือนเราค่อยไม่ค่อยได้ได้ยินยี่ห้อ
อืม
แต่ว่าครั้งแรกที่ผมใส่ก็คือ รู้สึกว่าประทับใจ
มันมันเห็นชัดเจนไหมอย่างนั้น
ก็คือ มันเห็นชัดๆเลย แล้วก็อีกอย่างนึงคือ เอาง่ายๆเลยคือ อาจารย์ให้ใส่นั่นเอง
อ
อ๋อ
แล้วอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ใส่
ืม ต้องชื่ออาจารย์
ผมเลย ใช่ผมก็เลยต้องใส่เนาะ แล้วก็หลักๆก็คือก็แค่นี้ช่วงช่วงล่าง
ครับ
ก็มีพวกห่วงนิดหน่อยก็คือปรับพวกมุม camber ข้างหลัง
อืม
เฉยๆแล้วก็มีซุปเปอร์เลี้ยว ถ้าสังเกตได้ได้เนี่ยก็คือ
ซุปเปอร์เลี้ยว
มันจะหักได้มากกว่าเดิม
ซุปเปอร์เลี้ยว อามันจะหักได้มากกว่าเดิมสมมติว่ารถธรรมดาหักได้เท่านี้
ครับ
ซุปเปอร์เลี้ยวเนี่ยประมาณเท่านี้
บึ๊บเลย
อ่า
เออเออ
หรือว่า ง่ายๆคือนำมาโนภาพไว้เวลาเรากลับรถ ส่วนใหญ่เรากลับรถก็หมุนพวงมาลัยเราไปอยู่บางทีไปอยู่เลนสาม
อ่า
เออเออ
เลนสองอันนี้สามารถอยู่ประมาณเลนหนึ่งครึ่งได้
โอ้โห
เออ
อ่า ก็คือมันพลิกได้เลย
มันมีผลต่อการขับดริฟต์มากน้อยแค่ไหน
เวลาเราไปชิดๆหรือว่าเราเราเวลาเราแบบไปมุมแคบๆหรือว่าจุดที่แคบๆเราสามารถทำได้
ครับ คือมันมีผลต่อการคิดคะแนนไหมอย่างนั้นกับการที่ขับชิด
อ่า แต่ประเด็นว่ายิ่งเรามี angle มากมันไม่ได้หมายความว่ามีคะแนนเยอะ
อืม
คือมันจะทำให้รถได้ช้ามากคือ speed ไม่
อ๋
อ๋
ได้นั่นเอง
อ
ซึ่งจริงๆแล้วรถ
อ
drift เขาเอา speed ด้วยเอาที่มุมเอาสไตล์เอาควันเอาอะไรทุกอย่าง
ครับ ครับ
คือเราต้องขับให้ได้สไตล์ตามกรรมการ
อืม
อืม
นะครับ ก็คือแล้วก็เบรก คันนี้ก็เป็นยังเป็นคงเดิมอยู่เป็นสกายไลน์
ค่ะ
ครับผม
ติดรถกันมานะครับ
อ่า
ก็คือส่วนใหญ่ ๆ ก็มีแค่นี้สำหรับรถคันนี้ แต่ดูภายในดีกว่าภายใน
เรามาดูกันด้านในครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับผม
ครับผมก็
น่า
หลักๆของรถ drift เลยคือ สิ่งเดียวที่ขาดไม่ได้เลยผมว่าก็คือ roll bar อ่าไอเหล็กเนี่ยไอไอกรงเนี่ย
เนี่ยนะ มันมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็คือหนึ่งก็คือการรถคว่ำด้วย ก็คือการกระแทกจากข้างๆด้วย
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกระแทกเข้ามาเนี่ย ตัวตัวเราเนี่ยไม่ถึงแน่นอน
อ่ะ
เหล็กมันจะทำทำหน้าที่รองรับแรงไว้ก่อนนะครับก็คือหลักๆก็คือแบบขาดไม่ได้เลยของรถ
อืม
drift แล้วก็
คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ทำเล่น
แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็คืออีกหนึ่งอย่างคือสำสำหรับในการควบคุมรถ
ครับ
ก็คือเบาะ
อ่ะ
เบาะต้องเป็น bucket seat หรือง่ายๆคือเรียกว่าต้องกระชับนิดนึงอ่า
มันจะ
ขยับไม่ได้ อ่า ส่วนส่วนตัวตัวคนขับก็คือมันจะขยับไม่ได้ แต่ส่วนตัวคนนั่งเนี่ยสามารถขยับได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่านิดหน่อยเฉยๆนะครับแล้วก็คืออีกอันหนึ่งคือ ถ้าหากว่าข้างในเกิดแบบว่าขัดข้องหรือว่าเกิดควันมาเนี่ย
ครับผม
ไม่ไม่ใช่เกิดจากควันยางนะ
อืม
นี่เลยครับถัง safety ก็คือถังน้ำมันไอ้ถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ข้างหลังถังดับเพลิงอยู่นี่
อันนี้คือดับเพลิง
อ่าเผื่อบางทีมีอะไรประกายไฟเราก็ได้ฉีดฉีดทัน
ฉีดไปก่อน
อ่าใช่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือตอนข้างหน้าเนี่ยก็คือมีแค่พวงมาลัย
อืม
ก็อาจจะเป็นขนาดที่เล็กลง เพื่อเราได้ควบคุมง่ายนะครับ แล้วก็วัดรอบเอารอบมาดูแค่รอบเฉยๆว่ารอบเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างในการขับ
ทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้ประมาณสักหกพันเจ็ดพันแปดพันรอบเอง
ครับ
เราดูแค่ว่าเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังเดินคันเร่งประมาณเท่าไหร่ เราจะเราจะเดินไปได้อีกไหม
อืม ครับ
ครับผมแล้วหรือว่าบางทีเราไม่ได้ฟังเสียง เราอาจจะดูนี่ได้เราเหลือบนิดนึงครับผมแล้วก็เกจวัดต่างๆ
อืม
ในการช่วยเราในการไม่ให้เครื่องเนี่ยมันพัง
อ๋อ
เออถือว่าบางคนเนี่ยไม่มีเกจเลย หลับแน่นอน หลับหมายความว่าเครื่องเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยคือแบบกอกแกกกอกแกกกอกแกกเรียบร้อย
คือเราจะไม่รู้สภาพรถไว้อย่างนั้น
ใช่แล้วก็
อืม
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการเขาเรียกว่าสวิตช์
อันนี้คือ
แอร์ ไม่ใช่สวิตช์แอร์อยู่นี่
หานะเนี่ย
อันนี้คือ <laughs> สวิตช์พัดลม อ่าเขาเขียนอยู่
อืม
ฮะอ่านว่าแฟน
เพื่ออะไรไอ้พัดลมอะไรพัดลมอะไร
คือถ้าว่าปกติเนี่ยเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันจะติดทุกอย่างเลย
ครับ
เราไม่รู้เลยว่าเราเราเสียเนี่ย หรือว่ามันเสียเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเราจะเช็คอะไร แต่ถ้าเราโปะปึ้ง
อ๋อ
อ่า
มันมีไฟบอก
อ่า อันนี้ติด อันนี้ติดติดไหมข้างหน้าติดอ่ะติดโอเค
ครับ
อันนี้กดติดปุ๊บอ่ะข้างหน้าไม่ติดแสดงว่า อันเนี้ยพัง
อ่ะ
อ่า แล้วก็สองตัวต่อไปคือปั๊มติ๊ก อ่าฮะ คือปั๊มติ๊กเนี่ยก็คือเราต้องรู้เลยว่าตัวไหนจ่ายไม่จ่าย
ครับ
ครับผมอันนี้คือระบบ safety นะครับ
เห็นเอาพงเอาพรมอะไรออกหมดเลย
อ่าฮะ ป้องกันไฟครับ
อ่า
เดี๋ยวไอจะเป็นไก่ย่างได้
เออ
อ่า เพราะว่าบางทีเงี้ยอาจจะเกิดประกายไฟจากพวก
เราไม่เห็น
ใช่ไม่เห็น
อืม
อยู่ดีๆเราขับไป Ghost Rider เฉยเลย อ่า อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นกฎเลยว่ะ
ครับ
เอาแผงออก แต่ว่ารถบางคันก็ยังยังมีแอร์อยู่
อืม
อ่า
บางคนยังรักสบายอยู่นิดนึง
ยังรักสบายหน่อยหนึ่งเวลาซ้อมก็ขอติดแอร์หน่อยหนึ่ง
แต่จำเป็นไหม
ถามว่าจำเป็นไหมอันในการเอาออกจำเป็นมากๆเลย
มันเป็นกฎเลยอย่างที่บอก
ใช่เป็นกฎเป็นกฎแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสหรือว่าทางกรรมการไม่ซีเรียสก็ก็ยังได้อยู่
อืม
ใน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 บางรายการ
ครับ
ครับผมก็หลักๆก็คือมีแค่นี้แล้วก็ถ้าว่าผู้ชมเห็นก็ข้างหลังก็คือโล่งเลย
เออ เอาออกหมดเลย
ไม่มีเบาะเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีใครมานั่งอยู่แล้วเวลาเราซ้อมใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยครับหัวจะโดนกรงเหล็กเนี่ย roll bar ตาย
อ่า นั่นสิ
แล้วก็ สุดท้ายนั่นคือเราเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าอยู่ใน roll bar แล้ว อยู่ในเบาะแล้วขาดไม่ได้เลย
ครับ
นี่ครับ safety belt
เออ
อ่า belt นะครับสิ่งสำคัญเลยในการช่วยให้เราเนี่ย
ครับ
ไม่ไปไหน
อืม
เช่นแบบว่าเราคว่ำหรือว่าอะไรเราจะไม่ไปไหน เราจะไม่ไปกลิ้งอยู่ข้างหลังแน่นอน
อ่า
อ่า มี belt อยู่ หลักๆ ภายในก็ประมาณนี้ ไม่มีหลายคันนี้ ก็เป็นแบบคันแรกพื้นฐานสามารถเล่นได้ อ่า ในรุ่น class C ใน class B
ครับ
ครับผม